เออสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ถ่ายคลิปเอ่อวิธี ดาวน์โหลด Skype นะครับ บวก วิธีเอ่อขอเพื่อนนะครับ แล้วก็เขียนในเน็ตว่า Skype นะครับ S K Y P E Skype นะครับ ดาวน์โหลด นะเขียนว่า Skype ดาวน์โหลดในเน็ตครับ แล้วผมจะส่งลิงก์มาให้นะครับอยู่ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ โอ้นี่มาสมัครนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เออ นี่ไงดาวน์โหลด แล้วผมให้ลิงก์ไว้นะครับ ล่างคลิป เอ่อ ตัดคลิปดีกว่านะครับ อ่า มาต่อกันเลยนะครับ นะครับ เสร็จแล้วคุณก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ พอกดดาวน์โหลดเข้าไปเสร็จปุ๊บ คุณก็กดเข้าไปตรงฟรีดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งครับ เข้าไปปุ๊บ แล้วคุณก็รอสักพักหนึ่งครับ นะครับ แล้วมันจะขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ จากนั้นคุณก็ทำการดาวน์โหลดเลยครับ พอคุณดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมา เอ่อ ปิด Skype ก่อนดีกว่า พอโหลดเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เอ้ย เร็วๆหน่อยดิ ค้าง มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ใส่ ไอ ดี คุณไปนะครับ อ่า นะครับ นะครับ แล้วก็ password ของคุณนะครับ นะครับ ก็ sign in ไปนะครับ ถ้าคุณสมัครเสร็จแล้วนะครับ คุณก็ใช้รหัสกับ ไอ ดี ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วพอเข้าเปิดเสร็จปุ๊บ คุณจะยังไม่มีเพื่อนนะครับ ตรงนี้ครับ นะ ไอตรงนี้ผมคลิกไปเนี่ยครับ คุณจะยังไม่มีเพื่อนนะครับ คุณยังไม่มีเพื่อนนะครับ คุณเห็นข้างบนไหมคะที่มันเป็นรูป TikTok อันเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ที่มันให้พิมพ์เนี่ยครับ คุณพิมพ์ชื่อเพื่อนคุณไปสมมติคุณอยากขอ ผมเป็นเพื่อนคุณ คุณก็พิมพ์ชื่อผมไปเลยครับ K ตัวใหญ่ O O N R ตัวใหญ่ I E W เว้นวรรค Rock นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็มาบอกวิธี เออสมัครกันเลยนะครับ ผมจะให้ลิงก์นี้ไปด้วยนะครับ อ่า เรามาดูวิธีสมัครกันเลย ตัดคลิปครับ อ่า มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือใส่ชื่อใน Skype นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะครับ ว่าจะใส่ข้างหลังหรือเปล่า อันนี้คือให้ใส่อีเมลของคุณนะครับเนี่ยครับ ให้ใส่อีเมลข้างหน้าค่ะ เช่น นี่อีเมลผม เออ ไม่ ไม่เอาดีกว่า กลัว คนเอาไปใช้ ส่วน birthday ครับ นี่ครับ birthday คุณจะใส่วันเกิดของคุณนะครับ เนี่ยวันเกิดของคุณใส่เข้าไปนะครับ ส่วนปีนี้ให้เขียนเองนะครับ แนะนำให้เขียนหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ให้ใส่เป็น M A I L นะครับ เอ้ย เอ่อ F E M A L A I L E ก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นนะครับ อันนี้ Thailand ปล่อยมันครับ อันนี้แปลว่าเมืองนะครับ เขียน Thailand เหมือนอันนี้ครับ นะครับ เหมือนอันนี้ครับ ที่ผมคลิกอยู่เนี่ย นะคะ เขียน Thailand เหมือนกันครับ ส่วนอันนี้ก็คุณจะบอกให้เป็นภาษาอะไรคุณก็ว่าไปเถอะ เอ่อ เอาอังกฤษนี่แหละง่ายดีครับ คุณจะได้เหมือนผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ Thailand ส่วนตรงนี้ให้ใส่เบอร์โทรคุณครับ นะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ทาง Skype เลือกมั่วครับ <laughs> ส่วน Skype name นี่คือ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ของคุณนะครับ ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ส่วน password ใน Skype คุณจะเอาเป็นอะไร คุณใส่ไปครับ นะครับ เสร็จแล้วคุณก็ใส่ด้านล่าง แล้วคุณก็กดเซตนะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วนะคะ คุณก็ไปเข้า Skype ได้เลยนะครับ และนี่คือวิธีสมัครนะครับ เออ เออ มีใครเปิด Skype มั่ง <laughs> คุณพัดนะครับ ใครจะขอคุณพัดเพื่อนๆก็ได้นะครับ ชื่อ N I R A P H A T หนึ่งเจ็ดสาม ขอเป็นเพื่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้จบคลิปครับ บ๊ายบาย